สวัสดีครับ พบกับรายการ PR3Talk ที่ ไทย ที วี สาม ดอท คอม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี อาร์ โบเล็กค่ะ
และผมพี่อาร์นายเผือกนะจ๊ะ พบกับรายการ พี อาร์ รูปแบบใหม่ สั้นกระชับรู้เรื่อง
ที่จัดเต็มสาระและเรื่องที่คุณไม่ควรพลาดทุกวันจันทร์กับรายการ
พี อาร์ ทรี Talk
ช่วงจ้าจ๋าสาว พี อาร์ วันนี้โบเล็กขอเริ่มต้นด้วยภาพบรรยากาศงานเปิดวิกบิ๊กสามโบเล็กบอกเลยว่างานนี้อลังการสุดๆ อย่ารอช้าไปติดตามชมกันเลยค่ะ ช่อง สาม จัดเต็มเปิดตัวละครครึ่งปี ห้าแปด สุดอลังการกับงานเปิดวิกบิ๊กสามที่จัดทัพนักแสดงมาร่วมงานกว่าร้อยชีวิต โดยการเปิดตัวละครใหม่เพื่อคุณผู้ชม กับละครคุณภาพกว่า สิบแปด เรื่อง งานนี้รับประกันความสนุกแบบที่ว่าความสุขบุกจอกันเลย โดยบรรยากาศของงานเริ่มต้นขึ้นด้วยการเดินพรมแดงของบรรดาซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าของเมืองไทย จากนั้นเป็นการโชว์ชุด Opening Show ภายใต้ชื่อว่าช่อง สาม Happy Backstage Show ต่อด้วยการแสดงโชว์จากละครต่างๆ ที่เตรียมพร้อมเสิร์ฟส่งความสุขให้กับคุณผู้ชมถึงบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงกินใจของคู่จิ้นคู่ใหม่ อย่างละครตามรักคืนใจ ที่ได้พระนางอย่างณเดชน์ คูกิมิยะ และมิว นิษฐา หรือการแสดงโชว์ของละครแนวชวนขนหัวลุกกับละครกำไลมาศสลับกับการเปิดตัวละครที่จัดเต็มเอาใจแฟนๆช่อง สาม ทั้งแนว comedy รักโรแมนติก ดราม่า สยองขวัญ และละครพีเรียดงานนี้ไม่ว่าใครจะชอบละครแนวไหน ช่อง สาม จัดให้ได้เลือกชมครึ่งปีนี้อย่างแน่นอน เรียกได้ว่าดูละครทุกเรื่องอย่างคุ้มค่าทุกนาทีกันเลยล่ะค่ะ เชื่อไหมคะว่ากล่องเครื่องดื่มแบบนี้ก็มีประโยชน์ สามารถนำไปผลิตหลังคาเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้ งานนี้โบเล็กเลยจะชวนแฟนๆมาร่วมรวมพลังกับโครงการหลังคาเขียว ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ร่วมกับช่อง สาม รายการทีวี สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมด้วยพันธมิตร จัดงานแถลงข่าวโครงการหลังคาเขียว เพื่อนพึ่งพาเทิดพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อชวนประชาชนร่วมรณรงค์ให้คนไทยรักสิ่งแวดล้อมโดยการเก็บกล่องเครื่องดื่มที่ใช้แล้ว มาคัดแยกและจัดเก็บอย่างถูกวิธี แล้วนำมาบริจาคตามจุดรับที่บิ๊กซีกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สาขาทั่วประเทศ และอีกหนึ่งจุดรับที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เพื่อนำกล่องเครื่องดื่มนี้ไปผลิตเป็นหลังคาที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยและผู้ยากไร้ งานนี้แฟนจิตอาสามารวมพลังความดีเพื่อโลกเพื่อสิ่งแวดล้อมกันได้นะคะใครสนใจอ่านข่าวเพิ่มเติมคลิกได้ที่เว็บไซต์ ไทยทีวีสาม ดอท คอม หน้าข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ต่อกับข่าวบวงสรวงละครใหม่หมอเทวดา มีนักแสดงเป็นใครบ้างนั้น ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่อง สาม ส่งต่อละครคุณภาพถึงคุณผู้ชมกันอย่างต่อเนื่อง งานนี้ผู้จัดอย่างอาเปียกพิสารถือฤกษ์ดีจัดทีมนักแสดงนำบวงสรวงละครหมอเทวดา เอาฤกษ์เอาชัยก่อนละครลงจอ โดยพระนางที่มาประกบคู่กันครั้งแรกอย่างตุ้ยเกียรติกมล โมนา อนุธิดา น้ำฝนพัชริน สิรินิชาวรินทร์และแม็กประวิทย์พร้อมทั้งนักแสดงคุณภาพอีกมากมาย ที่นำเสนอความสนุกกับละครที่จัดเต็มเนื้อเรื่องชวนฮาแถมแฝงแง่คิดแม้โปเล็กว่าแค่เนื้อเรื่องเรียกน้ำย่อยก็น่าติดตามแล้ว แฟนๆละครก็อดใจกันอีกนิดนึง ที่สองพระนางตุ้ยโมนาจะมาเรียกเสียงหัวเราะกันแบบไม่หยุดยั้ง จะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามชมหมอเทวดาเร็วๆนี้ทางช่อง สาม นะคะ เห็นว่าเล็กดีใจแบบนี้เพราะว่าซีรีส์เรื่องโปรดอย่าง Gossip Girl มีเวอร์ชันเป็นภาษาไทยแล้ว ตามไปดูภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวพร้อมๆกับโบเล็กกันเลยค่ะ ซาบีน่าคาริสานำทีมนักแสดงแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์วัยรุ่นสุดแซ่บ Gossip Girl Thailand พร้อมทัพนักแสดงหน้าใหม่ที่พร้อมมาประชันความรักกันสุดเหวี่ยงถือเป็นซีรีส์วัยรุ่นที่มีคนพูดถึงมากที่สุดตั้งแต่ยังวางตัวนักแสดงสำหรับซีรีส์วัยรุ่นสุดฮิตชื่อดังจากฝั่งอเมริกา อย่างเรื่อง Gossip Girl ที่ค่ายกันตนาซื้อลิขสิทธิ์มาทำเป็นเวอร์ชันไทย ให้เหล่าคอซีรีส์ได้ฟินกันในแบบฉบับของคนไทย ล่าสุดได้มีการจัดงานแถลงข่าวขึ้นนำโดยคุณเต้กันตนา ผู้จัดละครและนักแสดงนำเกือบยกทีม มาร่วมพูดคุยถึงการทำงานในกองละครกันอย่างพร้อมหน้า ซึ่งซีรีส์ Gossip Girl Thailand จะลงจอให้แฟนคลับได้รับชมความแซ่บทุกวันพฤหัสบดีเวลา ห้าทุ่มสิบห้า ทางช่อง สาม และช่อง สาม เอช ดี เริ่มออกอากาศวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้เป็นตอนแรกนะคะ แล้วก็เพิ่งผ่านไปไม่นานนะคะกับงานมหกรรมความสุขบุกจอ งานนี้ ไทยทีวี สาม ดอท คอม ก็จัดคลิปพิเศษนำมาฝากแฟนๆกันด้วย
สุดยอดไปเลยนะครับผมใครที่พลาดนะครับรอชมกันได้ที่เว็บไซต์ ไทยทีวี สาม ดอท คอม นะครับผม
เอ เมื่อสักครู่นี้บทเล็กได้ยินว่าสุดยอดไปเลย นั่นเป็นคำฮิตติดปากของนายเผือกหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยนะครับผมแต่ว่าเราซุปตาของเราเนี่ยนะครับจะมีคำฮิตติดปากอะไรกันบ้างจะรอช้ากันทำไมล่ะ ไปชมกันเลย
ครับ สวัสดีครับ ก็สำหรับคำฮิตติดปากนะครับ จริงๆแล้วก็มีหลายคำนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นเรารุ่นผมนะฮะก็จะเป็นคำว่าเฮ้ยจ้าบมากอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนอาจจะเกิดไม่ทันนะฮะก็คำนี้เมื่อก่อนเมื่อสิบปีที่แล้วโหแบบฮอตมากครับไอ้พวกแบบว่า เจ็บจุงเบยคิดถึงจุงเบยนี่คือแบบชิดซ้ายไปเลยนะเมื่อเจอคำนี้นะจ้าบมากสวยว่าจ้าบว่า โดนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สวัสดีค่ะฟอร์จูนกนกการนะคะสำหรับคำพูดติดปากของฟอร์จูนนะคะฟอร์จูนจะพูดคำนี้ค่ะ เวลามีคนพูดผิดจังหวะ หรือกำลังแบบตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับคำนี้เลยค่ะ เอิบ เอิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับใช่เหรอเอิบจะดีเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คิดว่าน่าจะเป็นคำนี้แล้วก็เพื่อนๆหลายคนน่าจะติดปากกับคำนี้ค่ะ เอิบ ตามองบนด้วย
ครับคำฮิตติดปากของผมนะครับก็คือว่าเวลาเพื่อนชวนไปไหนอะไรอย่างเงี้ยตกลงกันก็จะพูดว่าจัดไป
สวัสดีครับผมเฟิร์สภราดานะครับผมวันนี้ก็จะมีคำพูดคำฮิตติดปากนะครับของตัวผมเองครับผมเวลาแบบว่ามีใครทำอะไรที่น่าตกใจหรือว่าน่าทึ่งผมจะบอกว่าอุตาแล้วทำหน้าตกใจด้วย ลองดูครับ
ครับคำฮิตติดปากของผมแหละครับก็เวลาจะเค้นคำตอบให้เพื่อนถามแบบพูดพูดเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นคำว่าแบบพูดอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบเหมือนแบบบังคับให้ตอบอะไรประมาณนี้ครับ
สุดยอดไปเลยนะครับผมแล้วคุณผู้ชมทางบ้านล่ะครับมีคำฮิตติดปากอะไรกันบ้างแชร์กันมาได้นะครับผม
แล้วก็มาถึงช่วงพิเศษของรายการ มาชวนแฟนๆละครร่วมลุ้นของรางวัลพิเศษจากเว็บไซต์ ไทยทีวีสาม ดอท คอม กับช่วง
เพียจัดไปแล้ววันนี้นะครับเราก็มีโปสเตอร์ละครสวยๆนะครับเซตนิยายจากละครเลือดมังกรแล้วก็ของรางวัลอีกมากมายเลยนะครับสำหรับแฟนๆที่สนใจนะครับคลิกเข้าไปร่วมสนุกตอบคำถามได้ที่
เว็บไซต์ ไทยทีวีสาม ดอท คอม สแลช กิจกรรมช่องสามค่ะ วันนี้หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้ว
และพบกับพวกเราได้ในรายการเพียทรีทอล์กสวัสดีครับทุกวัน
เพีย ขอ สวัสดีค่ะ จันค่ะ
วันจันทร์นะจ๊ะอ้าว